ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผม ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเล่นกับพ่อใหญ่นั่น กับทิดพิน บ่าวจุฬาใหญ่ครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังล่นหนูครับ มื้อนี้ก็สิกินขัวหนูครับพี่น้องมาเด้อกินขัวหนูด้วยกันครับตอนนี้กำลังล่น ขนอยู่ครับพี่น้องครับลกขนอยู่เนาะ เอามากินขัวหนูด้วยกันครับมื้อนี้ครับ ผม บ่าวเชียงคาน มาเล่นครับ พ่อใหญ่นั่น วาวเครื่องบินครับพี่น้อง ครับบ่าวทิดพินจุฬาใหญ่ครับ กำลังลกขนหนูอยู่ครับพี่น้อง เป็นหนูพามเนาะ พ่อใหญ่นั่น วาวเครื่องบินเพิ่นเลี้ยงหนูพามครับพี่น้อง เลี้ยงขายครับ ขายเป็น โตละร้อยห้าสิบบาทร้อยสี่สิบบาทครับพี่น้องว่าตัวหนึ่งก็กิโลกว่าเนาะ ใครสนใจครับมาซื้อได้ครับพี่น้อง สั่งได้เนาะกับพ่อใหญ่นั่นเฮา บ้านโนนดังหมู่สิบสองเฮาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวติดพินกำลังพาอยู่ครับพี่น้องครับ เฮ็ด ขัวหนูกินกันมื้อนี้ครับพี่น้อง มากินขัวหนูนำกันครับ บ่าวเชียงคานเนาะ กำลังให้บ่าวติดพิน พาอยู่ครับพี่น้อง กำลังทำความสะอาดเนาะ มาเบิ่งในการเรื่อยๆครับพี่น้องวิธีการขัวหนูของบ่าวติดพินเนาะว่าสิขัวไปได้ครับ จะแซ่บบ่ เป็นหนูฟาร์มเนาะ มาเบิ่งในการเรื่อยๆครับมื้อนี้ มากินขัวหนูในกันครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานมื้อนี้ก็มาเล่น กับพ่อใหญ่นั่น บ่าว พินจุฬาใหญ่ครับพี่น้อง ไปสิขัวหนูกินกัน พี่น้องเขาก็ อยู่ใกล้ๆสนใจหนูก็มาติดต่อได้นะครับเด้อ พ่อใหญ่นั่นเราก็สิร่นให้เรียบร้อยครับ ขายบ่แพงกันเองครับพี่น้อง มื้อนี้ว่างๆเนาะก็เลยสิมากินขัวหนูกันครับ ก็มาเบิ่งวิธีการขัว หนูของ บ่าวทิดพินจุฬาใหญ่ครับพี่น้อง สิขัวให้กินมื้อนี้มื้อสิโซ่ฝีมือมันนะ ตอนนี้กำลังสับอยู่ครับ เออ สับตอนใหญ่เลย ครับพี่น้อง ใหญ่หน่อยก็กินคือเก่า สำบาย <laughs> บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง สุดพิเศษได้นี่ สุดยอดแฮะ นี่ เดี๋ยวสู้ฝีมือแล้ววะ บ่าวทิดพิน คั่วหนูกินกันมื้อนี้ ว่างๆครับพี่น้องเลยมากินคั่วหนู ตอนนี้กำลังสับอยู่ เอ้อตอนใหญ่ยังคักนะครับพี่น้อง สุดยอดแฮง <laughs> เราจะกินสุราใหญ่ คนมักวาวเนาะ พอฤดูวาวก็ต้องเล่นวาวได้แต่ว่าต้นมือนี้บ่ได้เล่นวาวสิมาคั่วหนูกินกัน อ่าแน่นอนนะครับ พริกเครื่องครก เอ้ยสุดยอดผัดเผ็ดแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าใส่พริกหลายเนาะเครื่องครกเลย <laughs> แน่นอนเลยครับ วิธีการคั่วของเพิ่นครับ เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นแล้วเอาเบิ่งวิธีการคั่วไปเรื่อยครับพี่น้อง หอมหุยเลย หอมกระเทียมครับพี่น้องเอาใส่ ใบมะกรูดเข้าไป โรยใบกะเพรา ใส่สิแล้วครับพี่น้อง ผมสิถ่ายบ่ค่อยยาวปานใดครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ มาเด้อกินคั่วหนูด้วยกันครับพี่น้องกินคั่วหนูกับบ่าวเชียงคานครับผม หอมหุยเลยครับ มาเด้อกินคั่วหนูด้วยกันครับพี่น้อง คั่วหนู กับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการคั่วหนูเนาะ มื้อนี้กินคั่วหนูกันครับผมบ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังมีแต่คำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ